สวัสดีครับ ผมเต้ EndlessChannel พบกันอีกครั้งกับมหากาพย์โปรไฟล์เกมใหม่ Mortal Kombat สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิป story timeline ผมแนะนำให้กลับไปดูก่อนจะได้ไม่งง ให้เวลาตัดสินใจ 3 2 1 ผมจะถือว่าทุกท่านเข้าใจเนื้อเรื่องของ Mortal Kombat มาบ้างแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นคลิปอธิบายเกี่ยวกับกลุ่มอำนาจใน Mortal Kombat ที่ชื่อ Lin Kuei ซึ่งเป็นกลุ่มอำนาจที่มีอิทธิพลในหลาย ๆ เหตุการณ์สำคัญตามเนื้อเรื่อง และยังเป็นศัตรูคู่แค้นกับ Shirai ryu มาอย่างยาวนาน ที่มาที่ไปของกลุ่มนี้จะเป็นเช่นไรเชิญทุกท่านไปรับฟังกันเลย ชื่อกลุ่ม Lin Kuei สถานที่ตั้ง Earthrealm ก่อตั้งก่อนเหตุการณ์ใน Mortal Kombat ภาคหนึ่ง ผู้ก่อตั้งไม่แน่ชัด เป้าหมายของกลุ่ม อดีตรับงานลอบสังหาร ปัจจุบันปกป้อง Earthrealm ผู้นำคนปัจจุบันกุยเหลียง วงเล็บ Sub-Zero คนน้อง พันธมิตรหน่วย Special Force Raiden White Lotus Society และ Scorpion ศัตรูเพียบ อันนี้ไม่ได้กวนนะ เนื่องจากกลุ่ม Lin Kuei เป็นกลุ่มอิทธิพลใหญ่มาก ขยับตัวทำอะไรแต่ละทีก็มีคนได้ประโยชน์และเสียประโยชน์ตลอด ดังนั้นในเนื้อเรื่องแล้ว Lin Kuei เคยเป็นศัตรูมาเกือบจะทุกกลุ่มในเกมแล้วครับ ผมเลยขออธิบายสั้นๆแล้วกัน อีกอย่าง Lin Kuei มีความหมายว่าปีศาจแห่งป่า พวกเขามีกฎที่เคร่งครัดอยู่ 2 ข้อ 1. ใครออกจากกลุ่มจะต้องชดใช้ด้วยความตาย และ 2. มิตรภาพเป็นสิ่งต้องห้าม ตามความเชื่อของ Lin Kuei มิตรภาพจะทำให้นักรบอ่อนแอลงโดยไม่จำเป็น พวกนักสู้ในกลุ่มจะถูกคัดเลือกมาตั้งแต่แรกเกิด และถูกตัดขาดจากอดีตของพวกเขาทั้งหมด นอกจากนี้นักรบบางคนยังมีความสามารถพิเศษติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดอีกด้วย เหตุการณ์ก่อน Mortal Kombat Sub-Zero คนพี่ชื่อไบฮานได้ถูกว่าจ้างโดย Quan Chi ให้ออกตามหาเครื่องรางโบราณชิ้นหนึ่ง โดยที่เขาไม่รู้ว่า Quan Chi ได้ว่าจ้างฮันโซฮาซาชิไว้ด้วย เพื่อป้องกันในกรณีที่ Sub-Zero ทำพลาด พวกเขาทั้งคู่เจอกันและได้ต่อสู้กันในที่สุด สุดท้าย Sub-Zero ลงมือฆ่าฮันโซตายไป เรื่องไม่จบแค่นั้นเมื่อ Sub-Zero ได้ขอให้ Quan Chi กำจัดขวากหนามของ Lin Kuei ที่ชื่อ Shirai ryu ทั้งหมดด้วย ซึ่ง Quan Chi ก็ทำตาม แต่เขาก็แอบปลุกวิญญาณของฮันโซขึ้นมาในฐานะ Scorpion ด้วยเช่นกัน หลังจากงานแรกสำเร็จด้วยดีทำให้ Quan Chi จ้าง Sub-Zero อีกครั้ง โดยครั้งนี้ให้เขาไปขโมยเครื่องรางของชินน็อกซึ่งถูกปกป้องไว้โดยเทพผู้พิทักษ์ทั้ง 4 ของ Raiden ใน Earthrealm ซึ่ง Sub-Zero ก็ทำสำเร็จและไปส่งของให้ Quan Chi ที่เนเธอร์เรียม หลังจากกลับมาที่ Earthrealm Raiden ได้ปรากฏตัวขึ้นและบอกว่า Sub-Zero ได้ทำผิด ทั้งยังสั่งให้เขาแก้ไขข้อผิดพลาดของตัวเองโดยการไปนำเครื่องรางของชินน็อกกลับมา ซึ่ง Sub-Zero ก็ดูไม่เต็มใจเท่าไหร่ แต่ก็ยอมทำตามเนื่องจากการเป็นศัตรูกับเทพสายฟ้าแลดูจะไม่ฉลาดนัก Sub-Zero ได้แอบเข้าไปยังเนเธอร์เรียมและขโมยเครื่องรางของชินน็อกกลับมาได้สำเร็จ ก่อนที่จะมีการเปิดเผยความจริงในภายหลังว่า Quan Chi ไม่เคยส่งเครื่องรางของจริงให้ชินน็อกเลย ต่อมาเมื่อคืนเครื่องรางของปลอมให้ Raiden แล้ว Sub-Zero ถูกจ้างโดยแชงซุงให้เข้าร่วม Mortal Kombat ในฐานะนักสู้ฝ่าย Outworld และในระหว่างทัวร์นาเมนต์ก็มีบางคนจ้างกลุ่ม Lin Kuei ให้ฆ่าแชงซุง ซึ่งพวก Lin Kuei ก็รับงานนี้เช่นกัน ในระหว่างการประลอง Mortal Kombat ครั้งที่ 10 ของ Earthrealm Sub-Zero ถูกฆ่าโดย Scorpion เพื่อแก้แค้นเรื่องที่เกิดขึ้นกับ Shirai ryu จากนั้นแชงซุงได้จัด Mortal Kombat อีกครั้งในมิติ Outworld ตอนนั้นเองที่กลุ่ม Lin Kuei ได้ส่ง Sub-Zero คนน้องชื่อกุยเหลียงไปฆ่าแชงซุง กุยเหลียงได้ใช้ฉายาเดียวกับพี่ชาย เพื่อเป็นการให้เกียรติกับไบฮาน โดยมี Smoke นักสู้อีกคนของ Lin Kuei ไปเป็นเพื่อนด้วย แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็ไม่สามารถฆ่าแชงซุงได้ ใน Mortal Kombat ภาค 3 พวก Lin Kuei เริ่มโครงการเปลี่ยนสมาชิกชั้นยอดของตัวเองให้กลายเป็น Cyborg เพื่อตัดปัญหาเรื่องสภาพจิตใจออกไปจากการปฏิบัติงาน และเพื่อเพิ่มศักยภาพในการต่อสู้ คนแรกที่อาสาเลยคือ Sektor คนต่อมาคือ Cyrax หลังจาก Cyrax ถูกเปลี่ยนเป็น Cyborg แล้ว Sub-Zero และ Smoke ก็มีโอกาสจะเป็นคนต่อไปที่ถูกเปลี่ยนเป็น Cyborg ทั้งคู่มองว่าเรื่องนี้ชักจะไปกันใหญ่เลยตัดสินใจหนีออกจากกลุ่ม Lin Kuei ต่อมาเป็น Cyrax และ Sektor ที่ถูกส่งไปตามจับทั้งคู่กลับมา ผลคือ Sub-Zero สามารถหนีไปได้ ในขณะที่ Smoke ถูกจับและเปลี่ยนเป็น Cyborg ไปคน ระหว่างนั้นเชาคานได้เปิดประตูมิติและพยายามผสาน Outworld กับ Earthrealm เข้าด้วยกัน โดยใช้การชุบชีวิตซินเดลเป็นข้ออ้าง รวมถึงบุก Earthrealm ในคราวเดียว ผลคือคนจำนวนมากถูกฆ่าชีวิตจากการเปิดประตูวิญญาณ รวมถึงนักฆ่าจากกลุ่ม Lin Kuei ด้วย แต่ Sub-Zero และ Smoke เป็นข้อยกเว้น เนื่องจากพวกเขาถูกเลือกให้เป็นนักสู้ของ Raiden ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ทำให้วิญญาณของพวกเขาได้รับการปกป้อง เหตุการณ์สำคัญต่อมาคือ รอยต่อระหว่างภาค 4 และภาค Deadly Alliance เมื่อโปรแกรมของ Sektor เกิดขัดข้องทำให้เขาเข้าโจมตีผู้นำของ Lin Kuei คนปัจจุบัน และสามารถฆ่าเขาได้สำเร็จ Sektor พยายามเปลี่ยนตัวเองเป็นผู้นำคนใหม่ของ Lin Kuei ด้วยการถือสิทธิ์ในการครอบครองเหรียญตามังกร ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของผู้นำในกลุ่ม Lin Kuei อีกทั้งเหรียญนี้ยังสามารถเพิ่มพลังให้กับผู้ถือครองได้อีกด้วย อย่างไรก็ตามแผนการของ Sektor เป็นอันต้องพังพินาศ เมื่อ Sub-Zero โผล่มาและเข้าต่อสู้กับ Sektor เพื่อปกป้อง Lin Kuei ทั้งๆที่เขาเองก็ถูก Lin Kuei ตามล่าอยู่ ในท้ายที่สุด Sub-Zero สามารถเอาชนะได้ทำให้ Sektor ต้องหลบหนีไปยังญี่ปุ่น ในขณะที่ Sub-Zero กลายเป็นผู้นำของ Lin Kuei อย่างเป็นทางการ หลังจากขึ้นมาครองตำแหน่งผู้นำ Sub-Zero ทำการพลิกโฉม Lin Kuei จากองค์กรนักฆ่าที่ทำงานเพื่อเงิน เป็นองค์กรลับเพื่อปกป้องโลกจากเงามืด เขาย้ายสำนักงานใหญ่ของ Lin Kuei จากแถบเอเชียไปยังอาร์กติกา และเริ่มหานักสู้หน้าใหม่เข้ามาในสังกัด โดยการจัดการประลองขึ้น ซึ่งผู้ชนะคือ Frost หญิงสาวผู้มีความสามารถในการควบคุมน้ำแข็งเหมือน Sub-Zero ทำให้เธอกลายเป็นนักเรียนส่วนตัวของเขา Sub-Zero พยายามสอนการควบคุมน้ำแข็งให้เธอ ซึ่งก็ทำสำเร็จ แต่เขาล้มเหลวในการสอนการควบคุมอารมณ์และการระงับความทะเยอทะยานของเธอ ในเวลาเดียวกันซอนย่าก็พยายามติดต่อกลุ่ม Lin Kuei เพื่อเปิดความสัมพันธ์ใหม่ระหว่างหน่วยงานของเธอกับ Lin Kuei แต่ความพยายามของเธอก็ถูกขัดขวางไว้โดย Frost นั่นเอง ต่อมาในเหตุการณ์ Deadly Alliance Raiden ได้มาขอความช่วยเหลือจาก Sub-Zero ซึ่งเป็น Frost ที่อาสาจะไปกับ Raiden ร่วมกับนักสู้ Earthrealm คนอื่นๆ ในการหยุดพันธมิตรแห่งความตาย แต่เมื่ออยู่ที่ Outworld Frost ก็ตัดสินใจหักหลัง Sub-Zero เธอพยายามจะขโมยเหรียญมังกรที่ Sub-Zero ถือครองอยู่ ซึ่งเธอก็ทำสำเร็จในขั้นต้น แต่เธอก็ต้องตายในเวลาต่อมา เนื่องจากการขยายพลังในตัวเองเมื่อถือครองเหรียญมังกรทำให้ Frost ไม่สามารถควบคุมน้ำแข็งของตัวเองจนมันกัดกินเธอทั้งเป็น Sub-Zero ตามมาเอาร่างของเธอกลับไปเพื่อทำพิธีฝัง แต่เมื่อกลับมาถึงสำนักงานใหญ่ของ Lin Kuei Frost ได้ฟื้นขึ้นมาและพยายามฆ่า Sub-Zero ให้ได้ เธอบ้าคลั่งจนฆ่าสมาชิก Lin Kuei ไปหลายคนในเหตุการณ์นั้น Sub-Zero จำเป็นต้องผนึกเธอเอาไว้ด้วยการแช่แข็งในห้องปิดตาย และหวังว่าวันหนึ่งเธอจะกลับมาเป็นตัวของตัวเอง ต่อมาในเหตุการณ์อาร์มาเกดดอน Taven ได้เดินทางมาที่วิหารของ Lin Kuei ซึ่งแท้จริงแล้ววิหารแห่งนี้คือวิหารที่เดเลียแม่ของเขาได้สร้างเอาไว้ใน Earthrealm เพื่อให้ Taven เดินทางมารับชุดเกราะในการปราบเบสนั่นเอง ในตอนแรกพวกเขาเข้าใจผิดกันจน Taven ได้ปรับความเข้าใจกับ Sub-Zero สุดท้าย Taven ก็ได้ชุดเกราะและจากไป ในขณะที่ Sub-Zero พยายามช่วยพี่ชายของเขาไบฮานให้กลับมาเป็นมนุษย์ ซึ่งบัดนี้ไบฮานกลายเป็นนินจาปีศาจจาก Netherrealm ที่ชื่อ Noob Saibot แต่เขาก็ล้มเหลวในการช่วยพี่ชาย และในท้ายที่สุดนักสู้ Lin Kuei ทุกคนรวมถึง Sub-Zero ได้เสียชีวิตลงในเหตุการณ์อาร์มาเกดดอน ในภาค reboot มีการเปิดเผยว่าแผนการที่จะเปลี่ยนนักรบ Lin Kuei ให้เป็น Cyborg มีมาตั้งแต่ทัวร์นาเมนต์ครั้งแรกแล้ว และด้วยการแทรกแซงเพื่อเปลี่ยนอนาคตของ Raiden ทำให้เหตุการณ์บางอย่างเปลี่ยนไป เช่นตอนที่ Sub-Zero คนน้องและ Smoke กำลังหลบหนี กลายเป็น Sub-Zero ที่ถูกจับและถูกเปลี่ยนเป็น Cyborg แทน Smoke เป็นต้น ต่อมาในการบุกโลกของชาวคาน กลุ่ม Lin Kuei ที่มีสัญญาเป็นพันธมิตรกับเอาเวิลด์ได้ส่ง Cyrax กับ Sektor มาโจมตีสำนักงานใหญ่ของนักสู้ Earthrealm ก่อนที่ซินเดลจะตามมาทีหลังและฆ่านักสู้ฝ่าย Earthrealm ไปจนเกือบหมด รวมถึง Smoke และ Cyborg Sub-Zero ด้วย หลังจากนั้น Quan Chi ทำการปลุกวิญญาณของ Sub-Zero ขึ้นมาในฐานะทาสรับใช้ และเปลี่ยนร่างของเขาให้กลับมาเป็นมนุษย์ก่อนที่จะถูกดัดแปลงเป็น Cyborg เนื่องจากความสามารถในการควบคุมน้ำแข็งของเขาลดลงในร่างของหุ่นยนต์ จนถึงเหตุการณ์ที่ Raiden ย้อนคาถาของ Quan Chi ได้สำเร็จในภาค 10 ทำให้ Sub-Zero กลับมามีชีวิตอีกครั้งด้วยร่างกายที่เป็นมนุษย์ ทางด้าน Lin Kuei ก็ตกอยู่ใต้การควบคุมของ Sektor อย่างสมบูรณ์ เมื่อเขากลายเป็นผู้นำสูงสุดของ Lin Kuei และสั่งให้ทุกคนใน Lin Kuei เข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนตัวเองเป็น Cyborg หากใครขัดขืนจะถูกฆ่าตายในทันที จากนั้น Sektor ได้สร้างกองทัพ Cyborg และเขียนโปรแกรมที่จะทำให้พวก Cyborg ฟังคำสั่งของเขาเพียงคนเดียวเท่านั้น ทางด้าน Sub-Zero นั้นได้เผชิญหน้ากับ Scorpion อีกครั้ง จนเกือบเอาชีวิตไม่รอดก่อนจะได้โบไรโช ซึ่งเป็นปรมาจารย์กังฟูที่ถูกส่งมาโดย Raiden ช่วยเอาไว้ หลังจากนั้น Sub-Zero และโบไรโชได้จ้างหัวขโมยหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อคังจิน ให้ไปขโมยโปรแกรมไวรัสที่จะปิดระบบควบคุม Cyborg ของ Lin Kuei เมื่อได้ไวรัสมา Sub-Zero โจมตีฐานของ Sektor และแกล้งยอมให้ตัวเองถูกจับ เพื่อจะใส่ไวรัสเข้าไปในเครือข่าย Cyborg ของ Lin Kuei แต่ระหว่างที่กำลังติดตั้งไวรัสนั้น Sub-Zero ได้เผชิญหน้ากับ Sektor และ Cyrax จนกระทั่งไวรัสทำงาน Cyrax ที่ถูกควบคุมด้วยคำสั่งก็เปลี่ยนข้างมาอยู่ฝั่ง Sub-Zero จน Sektor ถูกสังหาร Sub-Zero ขึ้นเป็นผู้นำคนใหม่ของ Lin Kuei ในขณะที่ Cyrax เปิดระบบทำลายตัวเองและฆ่าตัวตายเพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งในการบูรณะ Lin Kuei ขึ้นมาใหม่ เมื่อขึ้นเป็นผู้นำ Lin Kuei Sub-Zero ได้ย้ายสำนักงานใหญ่ไปยังอาร์กติกา เขาได้เชิญฮันโซมาเพื่อพูดคุยและเปิดเผยความจริงที่ครอบครัวของฮันโซถูกฆ่า โดย Sub-Zero ได้เปิดวิดีโอบันทึกความทรงจำของ Sektor ซึ่งได้บันทึกเหตุการณ์ที่ Quan Chi อยู่เบื้องหลังไว้อย่างครบถ้วน เมื่อทุกอย่างกระจ่างทำให้ Lin Kuei และ Shirai ryu ยุติการเป็นศัตรูกันโดยเด็ดขาด ต่อมา Lin Kuei ยังได้เป็นพันธมิตรกับกองกำลัง Special Force อย่างเป็นทางการ และได้มีการเข้าร่วมฝึกซ้อมรบกันบ่อยครั้ง จนเมื่อกลุ่มของเคสซี่กำลังจะถูกฆ่าโดยโคโทคาน Sub-Zero ได้นำนักรบ Lin Kuei จำนวนมากเข้ามาช่วยเหลือได้ทันเวลา จบไปแล้วนะครับสำหรับที่มาของ Lin Kuei อย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกว่า Lin Kuei มันมีเรื่องกับคนอื่นไปทั่วในยุคแรกๆ ยังดีที่ Sub-Zero เป็นคนดีไม่งั้นผมว่า Earthrealm เละกว่านี้อีก <laughs> ก็รอดูในภาคใหม่ว่า Lin Kuei จะมีวีรกรรมอะไรใหม่ๆในภาคต่อไปสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้สามารถให้กำลังใจผมได้ด้วยการกดไลค์ Subscribe แชร์หรือคอมเมนต์เอาที่สะดวกเลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีชาว Earthrealm ทุกท่าน